ไปเรื่องเครียดกันต่อนี่ไปดูเรื่องของลูกหลานกันน้อย โดยเฉพาะไล่คนที่มีเด็กๆ อันนี้ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์เชื่อว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีลูกหลานเนี่ยคุณต้องดูให้ดีเลยว่าการที่ปล่อยให้ลูกเล่นอาจจะเป็นพื้นที่หน้าแม้แต่กระทั่งหน้าบ้านของคุณเองเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัย
ครับ
อาจจะเกิดเหตุได้นี่ไปดูเป็นอุทาหรณ์เลยคลิปนี้
ครับ
อันนี้เมืองไทยเราเลย
ครับ
พี่หนุ่ยเห็นไหมด้านข้างจอเด็กสองคนนั้นหนังหน้ารถอยู่นั้น
อ่า
นั่นเล่นอยู่
อืม
เล่นหนังชี่รู้จักหนังชี่ไหม
เออ
เล่นหนังชี่เล่น
บางจังหวัดก็เรียกว่าเล่นข้าวห้อยเลียงเออเออ
ประมาณนั้นแหละเล่นกับกาวเล่นไก่ข้องกันปะนั้นแน่
อืมอืม
นั่นเล่นกันอยู่
หรือไมาก็เล่นลูกแก้วอะไรแบบนั้นอ่า
ประมาณนั้น เล่นหน้าบ้านนี่
ครับ
ข้างน้นนะ
อ่า
นี่คือน่าจะเป็นน้นในหมู่บ้านเพราะว่ารถลาไม่ได้สัญจรมากแล้วต้นแร่เนี่ย แล้วรถกระบะคันนี้ขี่ไปเลย คือขึ้นเหยียบก็ไม่ได้ดูท่านั้นคือจริงๆเรารู้ใช่ไหมการที่เราจะขึ้นเหยียบ
อืม อืม
เนี่ย คือรอขึ้นมันนี่เลยนี่ มันต้องรู้แหละ
อืม
แต่มันไปเลยนั่น แล้วดูเด็กนั่นนะนู่น ไปลงข้างหน้า
อืม
นั่นเห็นไหม
อืม
แล้วก็เขาไปนิ่งตรงนั้นเลย ในข้อมูลนี้ไม่ได้บอกว่าผันปื้อมั่งนะ
ครับว่าเด็กตายไหมนะ
อาการไม่ได้บอกว่าซึ่งขั้นตายหรือไม่ตายแต่เขาบอกก่อนหนึ่งประเด็นพี่หน่วยดูรถกระบะคันนี้ก่อนพี่หน่วยว่าเพื่อ
แต่ อืมอืม แต่ว่าน่าจะจับได้บอกกล้องวงจรปิดนะ
ใช่เป็นกล้องวงจรปิด น่า จะรู้ละจริงๆก็คือน่าจะเป็นรถกระบะของคนแถวนั้นหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าในข้อมูลมันไม่มีมา
เออเออ อืม
เนี่ยแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคือการที่คุณขับรถเหยียบอะไร ถึงขนาดสูงขนาดนั้นคุณต้องรู้
มันรถมันเถื่อนรถเถื่อนขนาดนั้นแล้วนี่
ใช่อาจจะเป็นสิ่งของเหลืออะไรแต่นี่เป็นเด็กเป็นคนนะ
เออ ใช่
ทำไมคุณไม่จอด
เนี่ยปัญหานี่ที่ทำให้หลายๆคนเป็นห่วงนะเป็นห่วงก็คือตอนนี้มันก็มีคำถามว่าเด็กนี้ตายไม่ตายแล้ว
ใช่
อ่า
ใช่
ซึ่งทีนี้ก็ คือสงสารเด็กกัน
แมน
แต่ซึ่งเป็นอุทาหรณ์ว่าผาปณีเนี่ยไอ้เด็กมาเล่นหน้ารถถ่ายรถหน้ารถก็ไม่ควรเล่นถ่ายรถก็ไม่ควรเล่น
ค่ะ
หรือว่าบางทีเราแลจากสภาพเด็กวิ่งไปทางด้านล่างแสดงบานไม่ได้อยู่ตรงนี้
บ้านเขาอยู่ข้างฝั่งนู้น
อ่าอยู่ตรงนู้น
ใช่ อาจจะไปห้าผู้ปกครองพ่อแม่ว่ากันไปแต่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าก่อนที่จะไปโทษคนเหยียบมัน
อืม
ต้องโทษผู้ปกครองก่อนไหม นี่คือในมุมนี้แล้ว
มันทุกคนนั่นแหละคนขับรถก็ต้องระมัดระวัง
ใช
คนขับ่รถก็จะ ก็ต้องระมัดระวังคุณที่ขึ้นรถคุณที่ออกรถเนี่ยคุณก็ต้องแลเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยภาษาอะไรกับคนนะกับเด็กแถวนี้กับม้านี่บางทีคุณอย่างต้องแลเลยว่าอย่าไปเหยียบม้าอย่าไปชนม้านะ
อืม ค่ะ
คนแต่แท้นี่
อืม
นี่จริงๆต้องถ้าจับได้นี่ต้องลงโทษนะ
ทำมือดีอะ
ให้
ก็บงอู้
แต่ว่า ไม่ต้องให้ รับโทษด้วยนั้นอย่างนี้สงสารเด็กกันนี่เด็กนี่ทุกเหยียบกันนี่
ดำเนินคดีนะ นั่น แหละทุเยียบท่องรอเลยนั่นคนที่ว่าลมลงนั่นน่าจะเจ็บนัก
เออ
เพราะว่าในข้อมูลไม่ได้บอกมาแน่ว่า
อืม
บาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนแต่รู้ว่าน่าจะพอสมควรแหละแล้วเด็กยังเล็กอยู่เลยนี่
อืม
น่าจะอนุบาลได้
เด็ก 3 ขวบเด็กขนาดนี้ประมาณ 3 ขวบ 4 ขวบแล้วเอา
จ้ะประมาณนั้น